โอเคเนะวาเซกุ โอเคเนะคาเซกุวาทาชิวาสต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 า สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมบุชเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็แน่นอนครับกลับมา react เพลงนะครับ ซึ่งจะเป็นเพลงไหนไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเพลงอะไรอะยา mamushi ใช่ไหมครับ ซึ่งแปลว่าอสรพิษแปลว่างูใช่ไหมฮะ ก็เอ่อ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร อ่าก็เป็นว่าเพลงนี้ต้องเรียกได้ว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube ใช่ไหมครับตั้งแต่กรกฎาคมแล้วนะเพลงนี้โด่งดังมาตั้งใน TikTok นะครับแล้วก็ตอนนี้เองนะครับสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดก็ทำ เอ็ม วี ออกมาจนได้นะครับซึ่งปล่อยเมื่อ สี่ วันที่แล้วนี่เองนะครับในทาง YouTube นะซึ่งตอนนี้นะครับยอดวิว แปดล้านวิวแล้ว เก่งมากๆเลยนะครับทั้งก็แม่สาวสุดเซ็กซี่เมแกนนะครับแล้วก็นักร้องชาวญี่ปุ่นนะครับที่มา featuring กันชื่อว่า yukichiba ใช่ไหมฮะซึ่งทั้งสองทั้งสองคนพอมาร่วมงานกันเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้นะครับผมยังไม่เคยดู เอ็ม วี เลยนะคือฟังแล้วก็จะเต้นตามนะแต่ก็ยังเต้นไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะมาดูว่า เอ็ม วี นี้มันจะมันจะงูมันจะสารพิษมันจะฉันทำงานเก่งมันจะรวยมันจะสวยมันจะเป็นสตาร์ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลย อ๋อฮะ อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง เออเพลงมาเป็นแบบขาวดำนะ ไม่ได้ย้อมเหลืองนะฮะเป็นขาวดำนะ <laughs> อ่ะดูต่อ mamushi เฮ้ยมันแบบว่าอารมณ์ ซามูไร อันไง ได้เลยทีมได้เลย อืม
大丈夫ですか？
งู หรือไส้เดือน mamushi
どうぞ。
โอ้ยขนลุก ขนลุก
私はスター。
スターミガ千葉。
I get money, I'm a star, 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 star.
โอ้โห คือขนลุกอ่ะดูดิขนลุกมากเลยคือรู้สึกว่าความเป็นญี่ปุ่นความเป็นแบบว่า นางเอก เอ็ม วี ญี่ปุ่น
Star, star, star.
เอ้ยมาม่าก็มา
I get money, I'm a star, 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 star.
お金稼ぐ俺らはスター。
お金稼ぐ私はスター。
スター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 キラキラ。
私はスター。 He know who I am, ain't have to say my name.
โอ้โห โอ้ยอู้หู
Stay
โอ้โหออนเซ็นว่ะ
up like Tetris, but this money ain't a game.
แม่เซ็กซี่มาก
私かわいい。
โอ้ เปลือย
E Kalata. Drinking out the bottle, getting twisted, Mary Chun. Big exotic Hermes, this a crock.
โอ้
Hmm. Watch too expensive, ain't no way I'm getting clocked. Hmm. I think I'm so sexy, every shirt I own is cropped.
อุ้ย เมื่อกี้ท่าเป็นงูเลยอ่ะ
Hmm. So many carats, diamonds do
ดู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 งู
the bunny hop in the U S or Japan.
อุ้ย อุ้ย
If he meet me, he gon' bow. I got hand for your friends.
เฮ้ย
If they pretty, bring 'em out. Going dumb and madam boo, pouring sake in they mouth.
อุ้ยทำ ดีมากเลย อ่ะ
Told 'em put me on his plate.
งูหางกระดิ่งปะวะ
Bring them chopsticks to me out. I get money, I'm a star, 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 star,
เอ๊ะ
star, star.
เอ๊ะ
I get money, I'm a star, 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 star.
お金稼ぐ俺らはスター。
お金稼ぐ、私はスター。
スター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 キラキラ。
私はスター。
เออ
流れる星たちどこに向かう。
ญี่ปุ่นมาแล้ว
また願い叶えながら暮らす。ジュエリー身につけたまま歌う、
ไอ้คนนี้เหรอ งานศพ โอ้โหโอ้โห
スターたちが集まったスタジ
รอยรอยสักดีมาก
オ。夜な夜な酒たくさん並ぶアジト。さっきまで六本木で収録ラジオ。
เฮ้ย มันหนีทำไมอ่ะ
そっからテレビ撮影するはしご。
คือญี่ปุ่นมากเพลงเนี้ย
カメラたち追いかけてる俺たちを。大好きピカピカのダイヤ。暗いとこ輝いてる毎晩。Nice to meet you する挨拶。
ญี่ปุ่นมาก
I'm so happy ありがたいな。
เฮ้ย หน้าฟ้าหมดเลยเป็นผีหมดเลยแน่เลย
I get money, I'm a star, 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 star. I get money, I'm a star, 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 star,
เฮ้ย
star, star.
เป็นผีงู
お金稼ぐ俺らはスター。
お金稼ぐ、私はスター。
スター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 キラキラ。
私はスター。
เฮ้ย
私はスター。
โอ้แม่มันแม่มันแม่มันจัดเต็มมาก
すいません。
เฮ้ย
時間です。
ทำสับหมดเวลาโอ้นึกว่าตัวเองตายไปแล้วว่าสันฝันโอ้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 แม่มันไม่แก่จบแล้วเก่งมากเลยตบมือชอบตรงไหนมากที่สุดผมเหรอเอาเอาตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ทีมของหนังเรื่องนี้ของของ เอ็ม วี เรื่องนี้เลยดีกว่าผมว่าผมชอบมากมีความเป็นญี่ปุ่นมากคือผมรู้สึกว่าเมแกนให้เกียรติเพลงนี้มากๆด้วยการให้ทุกอย่างมีความเป็นญี่ปุ่นหมดเลยแต่ว่าเอ่อเพลงนี้ใช่ไหมครับที่เป็นชื่อว่าอืมอ่ามาชิตะใช่ไหมที่แปลว่างูก็มีความเป็นงูออกมางูหางกระดิ่งงูเซ็กซี่มากแล้วคือเมแกนคือเอ่อตอนที่เปลือยหมดเลยอ่ะคือทำท่าเป็นแบบเป็นเหมือนงูอ่ะคือแบบโหโคตรเหมือนโคตรได้อ่ะทั้งก้นออกมาใช่ป่ะตาอย่างเงี้ย งูฉันจะกินเธอฉันจะกินเธออย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยโคตรดีอ่ะโคตรดีโคตรดีเอาเป็นว่าผมชอบชอบมากมากเลยนะครับจะเป็นอีกเพลงนึงที่ผมจะต้องอยู่ใน list ที่ต้องดูที่ต้องฟังก็ต้องดูบ่อยๆคือทุกวันตอนเช้าหลังตื่นนอนเนี่ยผมก็จะมี list ใน YouTube ใช่ป่ะเชื่อว่าทุกคนมันก็จะมีเหมือนกันก็จะมีเพลงไล่มาเพลงที่ตัวเองชอบชอบซึ่งเพลงที่ชอบส่วนใหญ่เป็นเพลงที่ react ไปแล้วนะครับซึ่งฟังทุกวันเลยนะครับตอนนี้เพลงนี้ก็จะมาอยู่ใน list นี้เหมือนกันดีใจมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่า เพื่อนๆชอบตรงไหนนะมาเล่าให้ผมเขียนคอมเมนต์ข้างล่างให้ผมหน่อยนะฮะว่าชอบตรงไหนแล้วก็มาเล่าประสบการณ์แชร์ให้กันฟังนะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอ้ยเพื่อนๆชอบลุคนี้ไหมฮะ เปลี่ยนทรงผมใหม่ครับไปทำผมทรงผมใหม่แล้วก็สีผมใหม่ชอบไหม เอาว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมชอบชอบผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่เลิฟ